พี่น้องสวัสดีครับ ครั้งแรกครับผมว่าจะล่องพายเรือผู้เดียวพี่น้อง <laughs> ครับ ว่าจะล่องพายเรือผู้เดียววานแหเบิ่งว่าว่ามันสิได้บ่เคยเห็นแต่เพิ่นวานพายพี่น้อง <laughs> บ่เคยจักเที่ยพี่น้อง แต่พัดมาเป็นเขยอยู่นี่ก็พายเรือเป็นแต่ว่า อ่าพายผู้เดียววานแหบ่เคยพายจักเที่ย มาทดสอบกันผม <laughs> ว่ามันสิเป็นจังได มันก็เป็นงึกงักกังๆสิล่ะพี่น้อง โอ้บ่เคยอีหลีเลยพี่น้องพายเรือผู้เดียวนี่ นั่งผู้เดียวมันอยากขาสั่น โอ้ยบ่ถนัดเลย เขาฟังบ่ได้เอ้า ฟังบ่ได้เอานี่ล่ะพี่น้อง ตลกแล้วพี่น้องตลกแล้ว สมชื่อว่าคนบ่เคยพายเรือบ่ บ่แม่น บ่เคยพายพายเองว่านเองครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งบ่จืดเลย <laughs> คือการที่เฮา เพิ่นพายนี่เพิ่นจะเอาตัวอ่าท้ายเรือที่ที่ตัวเองยืนนะครับเข้าไป โอ้เพิ่นฝีมือนะครับผมชำนาญนะครับ อันนี้ครั้งแรกเลยครับผมครั้งแรกบ่เคยจักเที่ย บ่ลุ้นว่ามันสิมีตัว ถึงมันบ่ทันได้คำพี่น้องปกติแล้วต้องผมพำกว่านี้คำกว่านี้จักหน่อยครับผม เฮ้ยโอ้ เอามาลุ้นพี่น้อง ว่าสิมานบ่ อืม <laughs> ตกน้ำตามมันเลย เฮ้ย เอา โอ้ แตกก็บ่แตกดีปานใดซ้ำ <laughs> เอ่อยืนผิดจังหวะครับยืนผิดจังหวะที่นี่ก็ บานลงมันก็ เอาหน้าลงมันก็ ตกน้ำนั่นแหล้วทีนี้ <laughs> จักผู้ใดพาบาเนาะ โอ้ ป่าตื่นพี่น้องบ่มีเตรียม <laughs> โอ้ ป่ามันเตือนว่ามีแต้มเลย โอ้ บ่พันเลยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแน่แต่ให้มีผู้ผู้ผ้า ผู้ผ้าผู้ผ้าให้ครับผม บ่ขอทาเลยผ้าเองนี่ ว่าเนาะพัน แต่ว่าก็จะหัดเรื่อยๆพี่น้อง หาอยากมาว่านเองนะ มันยังสิ สำบาย บ่ต้องไปใส่ผู้อื่นพายให้นะเห็นเพิ่นเฮ็ดนะครับเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็พายเองว่านเองชำนาญ ครับเพิ่นก็ได้อยู่ นะ อันนี้ถือว่าครั้งแรกครับผมเป็นประสบการณ์ บ่รู้ว่าครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งต่อไปมันสิชำนาญบ่ <laughs> ก็สิพยายามเฮ็ดเรื่อยๆครับผม